สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนทำพะโล้นะครับพะโล้งานเลี้ยงบุฟเฟ่ต์พะโล้งานเลี้ยงบุฟเฟ่ต์นะครับ เราจะใส่น้ำลงไปก่อนนะ วันนี้ผมจะไม่ผัดเครื่องนะทุกคน น้ำเริ่มร้อนแล้วเราจะใส่ ข่า กระเทียมแล้วก็รากผักชีนะใส่ลงไป ใส่ผงพะโล้ สามช้อนโต๊ะ พริกไทยขาวป่นวันนี้ผมใช้เป็นพริกไทยขาวป่นนะ เอามาป่นเอง โอ้โปกักกับอบเชย หักลง เสร็จแล้วเติม เสร็จแล้วเติมซีอิ๊วดำ เสร็จแล้วคน ทิ้งไว้สักครู่นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมา เอาหมูเอาไข่ใส่เพื่อเราจะตุ๋นหมูสามชั้นกับไข่นะทุกคนนะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราจะปรุง ใส่ซุปไก่ทนอ ลงไป ใส่เกลือปรุงทิพย์ลงไป หรือเกลือไทยก็ได้แต่วันนี้ น้ำตาล ปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไป น้ำตาลทราย ใส่ลงไป ซีอิ๊วขาว ตาเด็กน้อยนั่งหัวเราะ ใส่ลงไป ผงนัวใส่ลงไป แล้วเราก็จะคน เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูสามชั้น หมูสามชั้นใส่ลงไป เสร็จแล้วใส่ไข่ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะตุ๋นเขาไว้ แล้วเราถึงจะมาชิมนะทุกคนตุ๋นให้หมูสามชั้นก็เปื่อยแล้วก็ไข่เราจะแข็งแข็งเด้งๆนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง ชิมรสชาติแล้วอร่อยแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ หมูเปื่อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่เต้าหู้ไปแบบนี้นะครับ เต้าหู้ เป็นเต้าหู้พวงนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆว่ามันสวยขนาดไหนนะทุกคน นี่ทุกคนผมจะให้ดู ดูนี่ทุกคน ดูไข่ดูหมูนะทุกคนหืมผมบอกเลยว่า แซ่บมาก ดูหมูดูหมู ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ